เดี๋ยวผมให้ดูโซนนะว่าเจ้าเขาเคลียร์ยังไงนะครับ โซนแรกโซน supply โซนแรกอาจจะมีคน follow sell จากราคานี้ นี่แผงสีแดงตรงนี้ 90ถึง95 จะมีคน follow sell จากโซนนี้ และมีคน follow sell จากโซนนี้นะครับ 2,000 ถึง 2010 มีคน follow sell จากโซนนี้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เจ้าเขาทำก็คือขึ้นไปเคลียร์หมดเลยครับ แบบเวลาเรา follow sell ใช่ไหมเราก็ต้องตั้งกันหน้าทุนใช่ไหมครับเนาะตั้งกันทุนใช่ไหมโอ้โห เจ้าวิ่งไป เคลียร์หมด follow sell เคลียร์หมดลากลงมา เนี่ยแสดงว่าจุดเนี้ยเขาอะเก็บของมาเยอะนะ เวลาเจ้าเก็บของเนี่ยเขาจะปล่อยของเนี่ยอย่างน้อยผมมองว่า 2-3 พันจุดวัดดูอ่ะ5,000 จุดถึงไหมถึง มันจะลงเยอะมากเพราะว่าเจ้าเขาเก็บของตรงนี้เยอะมากนะครับ โดยไปเคลียร์คน follow sell หมดเลย แต่เรารู้อีกทีตอนตลาดเฉลยวันนี้แหละ แต่ก่อนหน้านี้เจ้าเขาก็เล่นกันเราก็ปล่อยให้เขาเล่นไปจะเล่นก็เล่นไปสบายๆเรารอชิวๆชิวๆปุ๊บเนี่ยเห็นไหม pattern มาอย่างเงี้ยหลายคนก็กด sell กันไปใช่ไหมที่ผมบอกในห้อง VIP เนาะบางคนก็ยังรอเข้ามาตามแผนก็รอไป แต่สุดท้ายอ่ะเห็นไหมถ้าเกิดมันลงตามที่เทคนิคที่บอกอ่ะก็คือเราก็ sell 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 ได้กำไรมาเลย